นี่จะเป็นวิธีการใช้งานครับ ระบบจองรถนะครับ จองรถในที่ทำงาน จองรถสำนักงาน จองรถใน หน่วยงานองค์กรต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็น PHP mysql นะครับ คราวนี้มาดูวิธีการใช้งานดีกว่าว่าใช้ยังไงนะครับ หน้าแรกจะเป็นหน้าล็อกอินครับ สมาชิกก็สมัครเข้ามานะครับ ก็แอดมินก็เข้ามาได้เลยครับ แอดมิน พอเข้าระบบมาแล้วนะครับ ก็จะมีรายการ มีแดชบอร์ดครับ แล้วก็มีรายการเมนูอยู่ทางซ้ายมือนะครับ คราวนี้เรามาไล่แต่ละอันก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายการรออนุมัติครับ นี่ครับ รออนุมัติ ถ้ามีคนจองเข้ามาก็จะขึ้นรออนุมัติตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นรายการรอรับคืนนะครับ ก็คืออนุมัติไปแล้วใช้ไปแล้วนะครับ แล้วก็มาคืนรถนะครับ แล้วก็มีประวัติการจองรถนะครับ แล้วก็มีชาร์ต แสดงระบบนะครับ คราวนี้เรามาดูตั้งค่าระบบเลยดีกว่าครับ มาลองใช้กันเลยดีกว่า ข้อมูลผู้ใช้ครับ มาดูข้อมูลผู้ใช้ก่อน ข้อมูลผู้ใช้ก็จะถูก register ครับ สมัครสมาชิกที่หน้าเว็บนะครับ หน้าแรก index ต่อมาเป็น ข้อมูลประเภทรถนะครับ นี่ครับ รถเก๋ง รถตู้ รถ เอส ยู วี แล้วก็เพิ่มได้ครับ หมวดหมู่รถ คราวนี้เราจะเพิ่มครับ เพิ่มเป็นรถอีกรถประเภทหนึ่ง รถมอเตอร์ไซค์ครับ ครับ ใส่รูปรถมอเตอร์ไซค์เข้าไปครับ ก็จะมีหมวดหมู่เพิ่มขึ้นมาครับ ก็คือมอเตอร์ไซค์ครับ อ่า แบบนี้ เราสามารถลบทิ้งแล้วก็กดแก้ไขได้นะครับ ถ้าเรา อยากจะแก้ไขหรือลบนะครับ หลังจากที่เราเพิ่มประเภทรถแล้วเนี่ย มาเพิ่มข้อมูลรถครับ อ่า เรามาเพิ่มรายการรถนะครับ แล้วก็จะขึ้นแล้วครับ อาจจะเป็น อ่า เราพิมพ์ไปก่อนครับ ทะเบียนรถครับ ประเภทรถครับ รถมอเตอร์ไซค์จำนวนที่นั่งครับ สอง เลขมาปัจจุบันนะครับ หนึ่งร้อย อ่ะ แล้วก็ใส่รูปรถเข้าไปครับ กดอัปโหลดไฟล์ ครับ ก็จะมีรถที่เราเพิ่มไปเมื่อกี้ครับ เห็นไหมครับ สถานะคือว่าง นี่ครับ ว่าง คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองจองรถกันเลยดีกว่าครับ ตัวระบบเนี้ยก็จะแจ้งเตือนผ่าน ไลน์ด้วยนะครับ โดยใช้ ไลน์ Token แล้วก็ไปต่อกับ ไลน์ Token นะครับ คราวนี้ก็มาลองมาใช้งานกันดีกว่านะครับ ก็ User ก็สมัครสมาชิกเข้ามานะครับ ผมก็ทำการสมัครแล้วนะครับ ก็คือ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ อ่า username password ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เข้ามาปุ๊บ เข้ามาก็จะมีจองรถกับรายการจองรถนะครับ คราวนี้เราก็มาจองรถครับ โอเคครับ ก็จะมีรถที่เรา เลือกจองไว้ครับ ที่เรา add เข้าไปครับ แอดมิน add เข้าไป ก็มีมอเตอร์ไซค์ที่เรา add เข้าไปใหม่ ครับ มอเตอร์ไซค์ก็มีเห็นไหมครับ รุ่นที่เรา add ไปเมื่อกี้เห็นไหมครับ ฐานะคือว่างครับ ก็คือว่าง เรากดจองรถครับ วันที่จองครับ วันที่ ตัวยี่สิบหกนะครับ ถึงวันที่ยี่สิบเจ็ด ไป ส่ง ก็กดจองรถครับ พอจองรถเสร็จแล้วครับ มันที่รายการจองครับ จะขึ้นคำว่าเห็นไหมครับ นี่ รออนุมัติ เห็นไหมครับ รออนุมัติ ที่ไลน์ครับ ที่ไลน์ก็จะเด้งมาครับ มีรายการจองรถใหม่ แอดมินก็เห็นแล้วครับ เฮ้ย มีรายการจองรถใหม่ ไป ไปอนุมัติให้หน่อย อ่า เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ user ของแอดมิน อ่า แอดมินก็มาอนุมัติ นี่รายการรออนุมัติ เห็นไหม เข้ามา เราก็เลือกไปครับ จะอนุมัติหรือไม่อนุมัติ อ่า เราก็เลือกอนุมัติ พอเราเลือกอนุมัติปุ๊บ รายการที่อนุมัติจะไปอยู่เลยที่รายการรอรับคืนรถ เห็นไหม รอรับคืนว่า user เอารถมาคืนหรือยัง ตอนนี้ไปดูที่ user ธรรมดา เข้าไป user ธรรมดาอีกรอบหนึ่งครับ user ธรรมดาก็จะเห็นสถานะของรถที่ถูกจองไว้นะครับ เนี่ยว่าอนุมัติแล้วก็ไปเอารถนะเพื่อใช้งาน แล้วก็เราไปดูที่จองรถครับ เห็นไหมครับ รถมอเตอร์ไซค์ที่ถูกจองไปเนี่ยจะขึ้นสถานะว่าไม่ว่าง นี่ครับ เห็นไหมครับว่าไม่ว่างเพราะว่าถูกจองไปแล้ว คราวนี้เราก็ไปที่แอดมินครับ ไปดูของแอดมิน แอดมินก็ อ่า เห็นไหมอนุมัติแล้ว รอรับคืน user เอารถมาคืน เราก็กดรับคืนครับ เลขหมายตอนรับคืนครับ ถือว่ามา หนึ่งร้อยห้าสิบ คราวนี้เราก็ไปดูที่รถครับ อ่า user คนอื่นเข้ามาเข้าบ้าง อ่า รถว่างหรือยังนะ อะไรอย่างนี้ครับ พอถูกรับคืนแล้วเนี่ย พอมาจองรถเนี่ย เห็นไหมครับ สถานะคือว่าง โอเคไหมครับ นี่ครับก็คือระบบจองรถนะครับ จองรถในที่ทำงาน จองรถในสำนักงาน จองรถ ออนไลน์นะครับ แล้วก็มีการแจ้งเตือนผ่านไลน์ได้